ดูที่สองไปไดุ้ดระวัง

¡Ah, oh, papá! No. No, no. ดูที่สองไปได้ระวังปกีกเรบไปลราไป ឡោតឡើយចុបអាច ดูที่สองไปรับไปรับไป ที่สองไปได้ลับไป 老老八。 ต่ออย่างนี <reading Scotland> <ors> ้แม่งบ้าชิบะอ้าวเราพังพวกไปไป เราพังพวกเราไป 老白。 ดูที่สองไปได้

ด้วยไปดูที่สองไปได้ไปไป เอาละพักพวกไปลบลบลบ หน่นวยที่สองไปได้หน,น,น่วยแรกเข้าประจำที่หน่วยของฮิกรอไปรนลอ งานเขามาอพเร็ตั้งเวา

เาก็ทกไปเว้รายงานเข้ามาเงารบประจําที่เราจะบุกอัดข่ากนทุกสิ่งที่เรามีทะลรวมมันให้ไ Oh, All la... up. This caught the ball. <coughs> ทำกันได้แล้วผมขอปฏิเสธทำตามคำสั wow ่งครับท่านผมขอปฏิเสธทำตามคำสั่งครับท่านโดยที่ออกไป कपार कपार loud ต่อจักี้สิพวกเราก็กลุ่มกันเอาไว้ไป